ชมพู่อารยา ดราม่าอีกแล้ว น็อตให้คนทั้งโรงงานเจาะเลือดให้พ่อตา วิจารณ์เดือดละเมิดสิทธิมนุษยชน ช่วงนี้ดูเหมือนว่าชมพู่อารยาจะเจอดราม่าคุกรุ่นแบบต้านไม่อยู่จริงๆ แม้เจ้าตัวจะอยู่เฉยๆเป็นส่วนมากตั้งแต่เรื่องที่ชมพู่ยกทั้งครอบครัวไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ แต่ก่อนหน้านี้ชมพู่ฉีดวัคซีนซิโนแวคจนคนตั้งคำถามว่าชมพู่เข้าสวิตเซอร์แลนด์ได้ยังไง เพราะทางสวิตเซอร์แลนด์ยังไม่ได้ให้การรับรองวัคซีนตัวนี้โดยล่าสุดก็เกิดดราม่าตามมาติดๆ เมื่อมีคนไปขุดคลิปเก่าของชมพู่อารยาและน็อตวิศรุตตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในรายการสามแซ่บที่ทั้งน็อตและชมพู่ได้ออกมาพูดถึงสมัยที่น็อตจีบชมพู่ว่ามีช่วงหนึ่งที่คุณพ่อของสาวชมพู่ผ่าตัดและจำเป็นต้องใช้เลือดเยอะ และเรื่องนี้ก็เป็นข่าวดังน็อตก็เลยโทรหาหวานเจี๊ยบผู้จัดการส่วนตัวของชมพู่เพื่อสอบถามเรื่องที่เกิดขึ้นและน็อตก็ให้คนทั้งโรงงานเจาะเลือดเพื่อหาเลือดให้คุณพ่อชม อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ทำให้เกิดข้อกังขาว่าคำที่พูดว่าเจาะเลือดทั้งโรงงานเป็นเรื่องจริงหรือแค่พูดยกตัวอย่างเล่นใหญ่เท่านั้น และการกระทำครั้งนี้เป็นการบังคับเจาะเลือดหรือขอความร่วมมือ และถ้ามีการพยายามขอความร่วมมือจริงๆจะมีพนักงานคนไหนกล้าปฏิเสธบ้างไหมในเมื่อนายใหญ่ของโรงงานมาขอแบบนี้เหมือนเลือดในตัวของเราต้องพลีไปให้คนอื่นโดยหลายคนต่างมองว่าทำไมถึงกล้าเล่าเรื่องที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนได้อย่างหน้าตาเฉย การบริจาคเลือดควรเป็นไปด้วยความสมัครใจไม่ใช่แบบนี้ มองคนในโรงงานตัวเองเป็นอะไรเขาก็คนไหมมองในแง่กฎหมายแรงงานมันทำไม่ได้หรอกแต่ตัดภาพมาในความเป็นจริงใครจะกล้าปฏิเสธมันคือความร่วมมือกึ่งบังคับทำอย่างกับไม่เคยเห็นพวกนายจ้างเอาเปรียบลูกจ้างไปได้แต่ในขณะเดียวกันก็มีชาวเน็ตอีกฝ่ายเข้ามาแย้งว่านี่เป็นรายการบันเทิงเมาส์มอยจะมาตีความว่าเขาละเมิดสิทธิมนุษยชนเลยเหรอเขาอาจจะไม่ได้บังคับหรือผู้ที่บริจาคอาจจะได้รับเงินเป็นสินน้ำใจเสพข่าวพอสนุกอย่าคิดมากกับวงการมายา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ